สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพ่อ เอ ซี ทุกท่านครับ <coughs> สวัสดีประหยัด เอฟ ซี แดนไกลครับอยู่กับช่องพลายศิริมงคลงานด่วนครับงานด่วน ควานเติงไม่ว่างนะครับนี่ แต่งหน้าช้างไม่เสร็จมารับแซมสัน ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว เลยมารับแซมสันอยู่ซุ้มก่อนครับนี่ ควานเติงแต่งหน้าช้างบ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว ฝนมันคือลิ้นยังสี่เนาะ เออ เออ ไม่ว่างครับควานตึงไม่ว่างครับ เดินแต่งหน้าช้างบ่แล้วครับ สุดตาสุดตา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ครับไปแล้ว แต่งหน้าเสร็จของโคกเสร็จแล้วนะครับนี่ ก็เลยมารับช่วงต่อ มันเติงไม่เสร็จ ว่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับนี่ ใกล้ถึงเวลาแล้ว แย่จี้ลุง อ่ะฟลุกเจียฟลุก อ่ะฟลุกเวียนอ่ะ ฮะ โอ้ฟลุกไปฟลุกไปบ้านหนองบัว ไปบ้านหนองบัว ไปไปแซมสัน เวลาเร่งรีบเวลาเร่งรีบ ชั่วโมงเร่งด่วน คุณเลย ชั่วโมงเร่งด่วนครับชั่วโมงเร่งด่วน เพราะเรายังไม่ใส่เยงเลยคุกเรายังไม่ใส่เยงเลยครับนี่ มารับแซมสันก่อน <coughs> นะไม่ได้ ชั่วโมงเร่งด่วน งานเยอะงานเยอะงานเยอะ <coughs> ฮ่าฮ่า ชั่วโมงเร่งด่วน เออดูช้างเล่นโคลนครับฝนตกมา แมงเม่าออก อึ่งออกครับวันนี้นี่ แมงเม่าออกเต็มเลย แมงเม่าออกเต็มเลยแมงเม่า อึ่งออกเยอะยามแมลงนี่ <coughs> อึ่งออกเต็มเลยอึ่งออกเต็ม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  <coughs> อึ่งออกเต็ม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  ชั่วโมงเร่งด่วนวันนี้ครับเซมได้ออกงานครับงานแรกของควานเสือกับพลายแซมสันนะครับนี่ ไปร่วมกันหลายๆเชือก บุญประเพณีบวชนาคช้างประจำปี ของหมู่บ้านช้างเราครับ ของแต่ละหมู่บ้านจะแห่มารวมกันที่บ้านตะกลางนะครับนี่ วันนี้เป็นบุญประจำปี ของหมู่บ้านช้างเรานะครับนี่หมู่บ้านช้างสืบสานบรรพชน คนเลี้ยงช้างเรานะครับนี่ <coughs> อยู่ในโหมดโหมดคิตตี้นะครับนี่พลายแซมของเรา อยู่ในโหมดคิตตี้ อยู่ในโหมดน่ารัก <coughs> พลายโค้กยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ไปส่ง YouTube มา ไปส่ง YouTube แล้วก็มาเลยนะครับนี่ งานด่วนงานด่วน โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ งานด่วนงานด่วน งานด่วนงานด่วนครับ งานด่วนงานด่วนครับ เออ งอ ก็สละเวลามาแล้วนี่ แต่งตัวไม่ได้ โอ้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  โอ้ วุ่นเลยครับช่วงเช้าในวุ่นจริงๆตอนนี้รถราก็เยอะนะครับเนี่ย รถเรือรถรา ราข้าฟัน ครับวันนี้วันนี้ เซมสันได้ออกงานครับวันนี้ ดีใจด้วยนะครับนี่กับควาเสือ ไปด้วยกันได้แล้ว <coughs> ก็เบาใจครับดีใจครับดีใจ ที่ได้เห็นเขา ได้เดินคู่กับควานคู่ใจนะครับ <coughs> เออ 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 <coughs> เออไอ้ตัวว่าเนี่ยเนาะเย้ <coughs> ชั่วโมงเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วน ชั่วโมงนี้เร่งจริงๆนะครับเนี่ย เพราะว่าโคกยังไม่ได้แต่งตัวครับยังไม่อาบน้ำแต่งตัวเลย <coughs> เวลา ก็ใกล้เข้ามาก็ชั้นชิดนะครับเนี่ย เวลาก็ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ชุ่มฉ่ำจริงๆครับนี่วันนี้ประเพณีบวชนาคช้างเรา น่าจะทั้งวันนะครับนี่ วันนี้ดู ท้องฟ้ามืดครึ้ม มืดทุกทั่วสารทิศ เออเออเออ เออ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  เชือกไหนมาฝั่งนู้นอีกตัวเมีย เออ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  เออ หรือว่าสีโด หรือว่าสีโด โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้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 เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ ตัวเมียกลัวครับตัวเมียกลัว เออ กลัวเสียงสั้น เออ ไว้อย่าพาตุนเหรอ เออฮะจูกายจูแก้วฮะ อะไร ไอ้ยากินดูฮะ อ๋อเจอเพื่อนแล้วครับนี่คิตตี้คิตตี้ นี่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  เจอเพื่อนแล้วครับนู่น คิตตี้คิตตี้ คิตตี้คิตโต ไปไปไปใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้ว นิดเดียว โอ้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  โอ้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  โอ้ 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 อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้ว